สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 กันยา 65 นะคะ วันนี้เฟื่องฟ้า CHANNEL พามาชมบรรยากาศสวนที่ทุ่งนานะคะ ตอนเช้าๆค่ะ เช้าวันจันทร์เป็นวันทำงานวันแรกของใครหลายๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ต้องสู้กับงานในเช้าวันแรกของสัปดาห์ค่ะ ขอให้การทำงานราบรื่นกันทุกคนค่ะ นี่นะคะ ดอกดาวเรืองค่ะ นี่ปลูกแซมไว้กับต้นกล้วยค่ะ นี่ก็เป็นดอกดาวกระจายค่ะ นี่ก็เป็นต้นมันไม้ประดับนะคะ มันสีค่ะ ใบเป็นสีแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ได้มาจากพืชสวนศรีสะเกษนะคะ นี่ก็เป็นสระที่ขุดไว้ที่หัวนานะคะ นี่ก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแก้วนะคะ ปลูกไว้ บรรยากาศสวนตอนเช้าๆนะคะ เก็บความสดชื่นมาฝากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ